ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูกับ หัวคาเซ่112นะครับ ผมมี คาวาซากิคาเซ่112กับ คาเซ่125นะครับลองแกะดูแล้ว หัวเหมือนกันเลยนะครับชุดหัว นะครับเพียงแต่ว่าต่างกันที่ CC เฉยๆ นะครับแล้วผมก็มี KSR แต่ KSR ยังไม่เคยได้แกะนะครับไม่รู้ว่ามันจะ เหมือนกันหรือว่าต่างกันนะครับที่มันเหมือนกันนะครับผมไปดูนะครับของคลิปของ KSR เนี่ย นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ นะตรงเฟือง โซ่ราวลิ้นเนี่ยจะ ไม่เหมือนไม่มี ชุดกลไกตรงนี้นะครับ นะดังนั้นเนี่ย เท่าที่ผมประสบปัญหาก็คือตอนผมแกะชุดออกมานะครับ นะแคมเนี่ยนะครับปรากฏว่า ตรงนี้นะครับ มันหลุดออกมานะครับแล้วก็มันใส่ไม่ได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องรื้อครับ นะ รื้อ นะครับรื้อวาล์วออกมานะครับแล้วก็รื้อแคมออกมานะครับเพื่อจะลองใส่ดูปรากฏว่าพบปัญหานะครับก็คือมันใส่ไม่ได้ที่มันใส่ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า นะครับ อันนี้ผมต้องลองใส่ นะครับ ไปละนะครับนี่นะครับ น่าจะเป็น แกนลดกำลังอัดนะครับ นะน่าจะเรียกอย่างนั้นมีท่านหนึ่งเขาบอกผมประมาณนี้นะครับ คือ มันมี ข้างในนะครับมันจะมีรูอยู่ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันติดอะไรนะครับ นะคือตัวลิ่มตัวนี้นะครับตัวลิ่มตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วมันหลุดเข้าไปข้างในนะครับ นะ แล้วก็มีสปริงด้วยนะครับ นี่คือสปริงนะครับ สปริง นะครับนี่คือสปริงนะครับ สปริงกับตัวนี้นะครับสปริงมันหักนะครับผมใส่ไม่ได้นะใส่สปริงก็ใส่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดใส่ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ย นะครับพอดีสปริงมันขาดนะครับเหลือประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งเซนนะครับผมก็ใส่ไปด้วยนะครับพอมันใส่ได้แต่ถ้าใส่ทั้งสปริงทั้งหมดเนี่ย นะครับ มันจะ ใส่ไม่ได้นะครับเพราะมันต้องใส่ตรงนี้นะ มันคล้ายๆเป็นน็อตนะครับยาวเหมือนตะปู คล้ายๆตะปูนะสั้นๆแค่นี้นะครับแต่มันใส่ต้องใส่เข้าไปในนี้ครับแล้วให้มันหัวมันโผล่ออกมานะครับ นี่ต้องใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ให้หัวมันโผล่ออกมานะก็ลองเขย่าเวลาใส่ก็ลองเขย่าเขย่าเขย่าดูครับ นะเขย่าเขย่าเขย่าแล้วมันก็ นี่ครับใส่ได้ ครับผมว่าสปริงก็คงจะไม่ใส่แล้วครับ เดี๋ยวจะลองดู นะแล้วก็ว่าจะไม่ใส่เลยคิดว่าเอ๊ะมันใส่ยังไงแต่ผมว่าวิธีการใส่ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้สปริงต้องใส่กับตัวนี้ นะครับแล้วก็ ผมดูแล้วมันมีปลอกอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับใส่ธรรมดานะครับ เสร็จปุ๊บก็ใส่ริมเข้าไป ทางตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ใส่ สปริงแล้วก็มีกระบอกน่าจะเป็นกระบอกเล็กๆนะครับตรงนี้ครับ มีกระบอกเล็กๆเป็นบูทอะไรประมาณนี้ครับนะครับปิดอีกทีนึง แต่ถ้าใส่จริงก็ต้องแกะบูทตัวนี้ออกนะผมว่านะครับแต่มันผมลองงัดดูแล้วนะครับ ดึงก็แล้วไม่ออกนะครับ ไม่งั้นก็ต้องเจาะใหม่นะครับเจาะใหม่แล้วก็ใส่เบ้าใหม่ นะเบ้าปิดเขาเรียกว่าเบ้าปิดเนี่ยผมดูแล้วนะมันน่าจะมีเบ้าปิดอยู่ นะครับเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะตอนแรกผมคิดว่ามันใส่ตรงนี้นะครับปรากฏว่าใส่แล้วมัน ใส่ตรงรูตรงนี้มันไม่ได้นะครับ นะลองวัดขนาดดูแล้วนะครับมันชนกันนะครับ นะ เพิ่งหาทางออกได้ครับ วันนี้ก็ลองแกะสุ่มนะครับผมไม่ใช่ช่าง นะอยากจะลอง ซ่อมเองนะครับเพราะว่ามีคาเซ่2คัน นะแล้วก็KSR 1คันนะครับ จำเป็นต้องแกะ นะ112 125นะจะมีเฟืองลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีคล้ายๆก้ามปูอย่างนี้นะครับคอยยึดตรงนี้ไว้ นะครับนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ของรุ่นอื่นเนี่ยเหมือนจะเป็นมีเฉพาะเฟืองอย่างเดียวครับไม่มีตรงนี้นะครับ นะไม่มีตรงนี้เลย นะครับ ก็สำหรับเบ้า นะ นี่ก็กะว่าตอนนี้รอสินค้าเป็นกากเพชรอยู่ว่าจะมา บดวาล์วนะครับดูในเน็ตดูนะครับ ระหว่างเคาะกับใช้สว่านปั่นนะผมว่าดูใช้สว่านปั่นเร็วกว่านะครับ วิธีการทดสอบ ไอดีไอเสียผมก็ไปดูในเน็ตเหมือนกันนะครับ ใช้น้ำมันหยอด รูทาง ไอดีไอเสียได้กดแล้วก็มีน้ำซึมออกไหมมีน้ำมันซึมออกมาไหม นะครับถ้าไม่มีก็ใช้ได้แต่ของผมเนี่ยวาล์วไอเสียนะครับนะตัวเล็กเนี่ย นะครับตัวเล็กเนี่ย ปรากฏว่า มันมีน้ำมันซึมออกมานะครับผมก็เลยอยากจะลองปลดวาล์วดู นะครับครั้งแรกที่ทำครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปของ Kawasaki Kaze เพราะว่า มันไม่ค่อยมีนะครับอยากบันทึกไว้ นะครับเผื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสวัสดีครับ